สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมก็จะเอาการ์ดที่เป็นกลุ่มเซตเซตหนึ่งที่มีชื่อว่า Chaos Xyz นั่นเองครับ ซึ่งเราเคยทำ Number กันไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเป็น Chaos Number ไปอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วมันก็สืบเนื่องมาจากที่ผมเคยทำ Rank Up Magic ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูมันแล้วก็จะรู้ว่าไอ้พวก Rank Up Magic เนี่ยนอกจากมันจะต่อยอดมอนสเตอร์ตัวหนึ่งให้จากตัวธรรมดาตัวที่เป็น Number อย่างเงี้ยให้กลายเป็น Chaos Number นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังมีการพูดถึง Chaos Xyz ซึ่ง Chaos Xyz เนี่ยมันจะไม่ได้เจาะจงไปยังตัว Number ที่เป็นตัวก่อนหน้าขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมี Monster Xyz สักตัวหนึ่งนะครับ และทีนี้เนี่ยพอเป็น Chaos Xyz ปุ๊บ มันก็ว่าด้วยเรื่องของการที่ rank เพิ่มขึ้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในเชิงของทั้ง status แล้วก็ในส่วนของ Effect ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะไป search เป็นเซตเลยเนี่ยเราจะเจอชื่อ Monster ติดชื่อ Chaos Xyz จำนวนเยอะนะครับ แต่ว่าไอตัวตั้งต้นก็จะอยู่ในเอฟเฟกของการ์ดของมันอีกทีนึง ซึ่งเอฟเฟกของการ์ดที่มีการพูดถึงผมใช้คำว่าเป็นตัวตั้งต้นกันแล้วกันนะครับ ตัวตั้งต้นก่อนจะมาเป็นตัว Chaos Xyz เนี่ยมันก็เป็นตัวปกติที่สามารถที่จะใช้ในการอัญเชิญ แล้วก็ทำให้ Monster Chaos Xyz นั้นสามารถสำแดงศักยภาพของมันออกมาได้เต็มที่ครับ กล่าวคือ Monster Chaos Xyz เนี่ยเอาจริงๆนะ มันก็สามารถอัญเชิญได้ด้วยวิธีการอัญเชิญ Xyz ปกติครับผมแต่ด้วยการที่ว่ามันมีเอฟเฟกที่โยงไปยังตัวตั้งต้นของมันที่บอก แต่ก็โดยการที่ว่าตัวของมันนะครับผมมีเอฟเฟกโยงกับตัวตั้งต้นของมันนะครับตัวนั้นแหละจะเป็นตัว key ที่จะทำให้ตัวของมันนั้นมีความแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้น ซึ่ง Monster Chaos Xyz ที่มีณปัจจุบันนะครับผมเอาเป็นการ์ดทางการนะมันมีอยู่ทั้งหมด 10 ตัวครับ แต่ 10 ตัวที่มีอยู่นะ ผมจะไม่พูด 10 ตัวครับ ผมจะตัดออกไปตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่มันไม่มีตัวตั้งต้น นั่นก็คือตัว Chaos Xyz จักรพรรดิแห่งความหวังบาเรียนตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็คือขอพูดชื่อของมันเฉยๆในคลิปนี้นะครับว่ามีตัวนี้ด้วยแหละ แต่ว่าผมเคยทำใน part ของ Hope ไปแล้วว่า monster ตัวนี้มันก็เป็น Chaos Xyz ในเชิงของการเป็นจักรพรรดิแห่งความหวังไป แต่ถ้าเอามาพูดถึงในคลิปนี้ที่ผมตั้งใจว่าจะเอาเป็น Chaos Xyz แล้วก็ตัวตั้งต้นอย่างเงี้ยนะครับในความหมายก็คือผมจะพูดถึงตัวตั้งต้นก่อน และหลังจากนั้นก็จะพูดเวอร์ชันอัปเกรดซึ่งก็คือเป็นไอตัว Chaos Xyz ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับกล่าวคือ Monster Chaos Xyz ก็จะเหลือ 9 แต่ทีนี้มันต้องคูณ 2 เพราะว่ามีตัวตั้งต้นด้วย นั่นก็คือในคลิปนี้จะมีการ์ดทั้งหมด 18 ใบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า Monster Chaos Xyz แล้วก็ตัวตั้งต้นของมันนั้น จะมีอะไรที่น่าสนใจเอฟเฟกจะเชื่อมโยงกันขนาดไหนไหมหรือว่าเป็น Chaos Xyz แล้วก็เก่งขึ้นเฉยๆอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเชื่อมโยงกับตัวต้นมากอะไรเงี้ยนะครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับที่ผมขอเปิดด้วยตัวตั้งต้นนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Mac Quip Engineer ครับ Mac Quip Engineer เป็น Monster Xyz ธาตุแสงเผ่า Fairy rank 3 พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,000 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ Monster Level 3 2 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Xyz มันลงมา โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่า turn ละครั้งถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ แล้วก็เลือก monster 1 ตัวที่หงายหน้าตั้งโจมตีอยู่บน field ของเรานะครับผม monster ตัวที่เราเลือกนั้นให้เปลี่ยนเป็นสภาพหงายหน้าตั้งป้องกันเสร็จแล้ว ใน turn นั้น monster ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดโดยที่ว่าเอฟเฟกอันนี้ของเจ้า Mechquip Engineer สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตัวนี้มันมีการอัปเกรดขึ้นไปเป็น Chaos Exceed มันก็จะกลายเป็น Chaos Exceed Mechquip Jin General ครับ Chaos Exceed Mechquip Jin General เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุมืดเผ่า Fairy rank 4 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,600 ครับ การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 3 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed ลงมา โดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอัญเชิญ Exceed ลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้ว เลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าตั้งป้องกันอยู่บน field มา 1 ตัวครับผม เปลี่ยนมอนสเตอร์ตัวนั้นให้กลายเป็นสภาพหงายหน้าตั้งโจมตีได้ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีวัตถุดิบ Exceed เป็นไอตัวเมื่อกี้นะครับ Mechquip Engineer เนาะถ้ามีวัตถุดิบ Exceed ตัวนั้นเนี่ยไอการ์ดใบนี้มันจะได้รับเอฟเฟกเพิ่มดังนี้ด้วยครับ คือถ้าเกิดว่ามันสามารถมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ ถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ แล้วก็มอบความเสียหาย 1,000 point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับ และการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมการ์ดใบนี้คือ Battle Cruiser Nadeshiko ครับ Battle Cruiser Nadeshiko เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุดินเผ่าพืช rank 3 พลังโจมตี 2,100 ป้องกัน 1,800 นะครับผม โดยการ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 3 จำนวน 3 ตัวในการอัญเชิญ Exceed มันลงมา โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง 200 คูณจำนวนการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งครับ โดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็ใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับผม แล้วถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น Chaos Exceed Battleship Taomeya ครับผม Chaos Exceed Battleship Taomeya เป็น Monster Exceed ธาตุดินเผ่าพืช rank 4 พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 2,000 ครับ การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 จำนวน 4 ตัว ในการที่จะอัญเชิญ Exceed มันลงมานะ โดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับผมใช้งานได้ตอน End Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งมีจำนวนเยอะกว่าเราให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกการ์ดบนมือ 1 ใบทิ้งลงสู่สุสานไปครับ ซึ่งข้อดีของมันเลยก็คือว่าไม่ต้องถอดวัตถุดิบ Exceed ก็สามารถตัดการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งไปได้ 1 ใบนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีไอตัว Battle Cruiser Nadeshiko เป็นวัตถุดิบ Exceed อยู่นะครับผมการ์ดใบนี้ก็จะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้เพิ่มด้วยคือถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยจำนวน 300 คูณจำนวนการ์ดบน field ณเวลานั้นครับโดยที่ว่าเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะสังเกตนะว่าเอฟเฟกต์ของไอตัวที่เป็น Chaos Exceed มันค่อนข้างจะดูแบบคล้ายๆกันแต่ว่าก็มีความอัปเดตเข้าไปด้วยประการฉะนี้นี่แหละและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผม Fairy Cheer Girl ครับ Fairy Cheer Girl เป็น Monster Exceed ธาตุแสงเผ่า Fairy rank 4 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,500 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ Monster Level 4 ที่เป็นเผ่า Fairy 2 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed มันลงมา โดยที่ว่าเอฟเฟกต์คือถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ เสร็จแล้วจั่วการ์ดจาก deck 1 ใบ เป็นการแลกวัตถุดิบแล้วก็จั่วการ์ด1ใบเท่านั้นเองครับเอฟเฟกต์ค่อนข้างกลางๆ โดยเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับผม คือเห็นอย่างเงี้ยแล้วพอคาดการณ์มาได้ว่าเฮ้ย Monster Chaos Exceed มันจะมีเอฟเฟกต์เป็นเชิงอัปเกรดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคาดหวังเหมือนกันว่าถ้าเป็น Chaos Exceed ของไอตัวเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับการจั่วการ์ดที่เพิ่มเติมหรือเปล่าหนออะไรอย่างงี้นะครับอ่ะซึ่งมาดูกันตัวนี้ก็คือ Chaos Exceed Dark Fairy Cheer Girl ครับ Chaos Exceed Dark Fairy Cheer Girl เป็น Monster Exceed ธาตุมืดเผ่า Fairy rank 5 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,900 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 5 จำนวน 3 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Xyz มันลงมานะครับผมโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกส่งลงไปสู่สุสานเราสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 1 ใบครับผมจั่วการ์ดจาก deck 1ใบมีประโยคนี้อยู่ในการ์ดใบเมื่อกี้ซะด้วยนะครับแต่ทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีวัตถุดิบ Xyz เป็นการ์ดที่มีชื่อว่า Fairy Cheer Girl นะครับผมตัวการ์ดใบนี้จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมดังนี้ด้วยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งและทำลายจากการต่อสู้ไปได้ถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบมอบความเสียหาย 400 point คูณจำนวนการ์ดบนมือของเราให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Comics Hero King Arthur ครับ Comic Hero King Arthur เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุดินเผ่านักรบ rank 4 พลังโจมตี 2,400 ป้องกัน 1,200 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 ที่เป็นเผ่านักรบ 2 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Xyz มันลงมานะโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้ามันจะถูกทำลายจากการต่อสู้นะเราสามารถถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบแทนการทำลายนั้นได้โดยที่ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันถอดวัตถุดิบ Xyz ของมันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ 500 point ด้วยครับนอกจากนั้นแล้วมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง 500 ด้วยครับผมซึ่งก็มีเอฟเฟกต์หลายต่อดีนะครับไม่ถูกทำลายด้วยมอบความเสียหายด้วยเพิ่มพลังโจมตีด้วยและการ์ดต่อมาเลยครับผมเวอร์ชันอัปเกรดของเจ้า Comic Hero ตัวนั้นนะครับผมคือ Chaos Xyz Comic Hero Legend Arthur ครับผม Chaos Xyz Comic Hero Legend Arthur เป็น Monster Xyz ธาตุดินเผ่านักรบ rank 5 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,400 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 5 จำนวน 3 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Xyz มันลงมา โดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับผมอันแรกเลยก็คือว่ามันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ได้ turn ละ 1 ครั้งครับแต่ถ้าการโจมตีครั้งที่ 2 ที่สามารถทำลายมันได้มาปุ๊บก็ตัวใครตัวมันนะครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันมีไอตัวเมื่อกี้นะครับผมที่เป็น Comic Hero King Arthur เป็นวัตถุดิบ Xyz อยู่เนี่ยมันจะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ด้วยนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้สามารถที่จะทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ลงสู่สุสานไปได้ถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบเสร็จแล้ว remove monster ตัวที่ถูกทำลายนั้นออกจากเกมไปเลยครับพอ remove monster ตัวนั้นของอีกฝ่ายออกไปเสร็จแล้วนะครับเอาพลังโจมตีตั้งต้นนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Sky Palace กังการิเดียครับ Sky Palace กังการิเดียเป็น Monster Xyz ธาตุลมเผ่าเครื่องจักร rank 10 พลังโจมตี 3,400 ป้องกัน 3,000 การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 10 จำนวน 2 ตัวในการอัญเชิญ Xyz มาลงมานะครับนี่ขนาดเวอร์ชันยังไม่อัปเกรดนะครับแม่งเป็น rank 10 ไปแล้วอะแล้วเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับสามารถใช้งานได้ turn ละครั้ง turn ที่เรามีการใช้งานนะ turn นั้นการ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้เอฟเฟกนั้นก็คือว่าถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ใบครับผมทำลายการ์ดใบนั้นของอีกฝ่ายทิ้งไปแล้วก็มอบความเสียหาย 1,000 point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับซึ่งเวอร์ชันอัปเกรดก็จะเป็นเจ้า Chaos Xyz Sky Palace Babylon ครับ Chaos Xyz Sky Palace Babylon เป็น Monster Xyz ธาตุลมเผ่าเครื่องจักร rank 11 พลังโจมตี 3,800 ป้องกัน 4,000 ครับ การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 11 จำนวน 3 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed ลงมานะครับผม โดยเอาง่ายๆว่าเอาใจตัวเมื่อกี้แล้วก็ใช้ Rank Up Magic อัญเชิญมันน่าจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ โดยการ์ดใบนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะ battle แล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งลงสู่สุสานไปได้ เอาครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีตั้งต้นมอนสเตอร์ตัวที่ถูกทำลายไปนั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีไอตัวกังกาลิเดียตัวเมื่อกี้เป็นวัตถุดิบ Exceed อยู่ด้วย มันก็จะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ครับคือถ้าเกิดว่ามันสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ไปได้ถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้1ใบแล้วการ์ดใบนี้ก็จะสามารถโจมตีต่อได้อีก1ครั้งครับผมซึ่งแน่นอนว่าการโจมตีต่อได้และทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งไปได้ปุ๊บมันก็จะโยงไปยังการใช้งานเอฟเฟกต์ที่1เอฟเฟกต์เมื่อกี้นี้นี่เองครับที่ว่ามอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้เนาะและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือ Coach King Giant Trainer ครับ Coach King Giant Trainer เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุไฟเผ่านักรบ rank 8 พลังโจมตี 2,800 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 8 จำนวน 3 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed มันลงมา โดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้สูงสุด 3 ครั้งต่อ turn เลยครับแต่ turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นะ turn นั้นเราไม่สามารถเข้า Battle Phase ได้เด้อซึ่งเอฟเฟกต์นั้นก็คือว่าถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ แล้วก็จั่วการ์ดมา 1 ใบครับผมแล้วทีนี้ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูการ์ด1ใบนั้นที่เราจั่วขึ้นมา ซึ่งผู้เล่นทั้งสองฝ่ายที่ดูนั้นนะครับเช็คแล้วปุ๊บเป็น monster card ก็ให้มอบความเสียหายให้กับผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งไป ก็ให้มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งไป 800 นะครับผมแต่ถ้าเป็นเวทมนต์กับดักก็คือเอาไปไว้บนมือตามปกติไปเนาะอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้รับความเสียหาย และการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือ Chaos Exceed Coach Lord Ultimate Trainer ครับ Chaos Exceed Coach Lord Ultimate Trainer เป็น Monster Exceed ธาตุไฟเผ่านักรบ rank 9 พลังโจมตี 3,800 ป้องกัน 2,300 การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 9 จำนวน 4 ตัว ในการที่จะอัญเชิญ Exceed มันลงมานะ โดยที่ว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field นะครับผมมันจะไม่ตกเป็นเป้าของเอฟเฟกต์การ์ดใดๆเลยครับ แล้วการ์ดใบนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันมีวัตถุดิบ Exceed เป็น Monster Exceed อยู่ มันจะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ด้วย ซึ่งในตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกในคลิปนี้เลยนะครับที่เอฟเฟกต์ของมันเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงมอนสเตอร์ตัวที่เป็นชื่อตัวตั้งต้นของมันนะครับแต่ว่าตามข้อมูลทางการแล้วก็ดูจากทรงชื่อของพวกมันเนี่ยไอตัวนี้ก็เป็นร่างวิวัฒนาการของไอตัวเมื่อกี้ได้นั่นแหละครับซึ่งเอฟเฟกต์ที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีวัตถุดิบ Exceed เป็น Monster Exceed นั้นนั่นก็คือว่า turn ละครั้งถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้1ใบเสร็จแล้วจั่วการ์ดจาก deck มา1ใบผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูการ์ดที่เราจั่วขึ้นมานั้นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมส่งเอฟเฟกต์ยังเหมือนกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเนี่ยเป็นการ์ดมอนสเตอร์นะครับผมก็มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งไป 800 นะครับซึ่งเท่าที่ดูนะเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้มีความทรงพลังมากขึ้นสักเท่าไหร่ในแง่ของการมอบความเสียหายเนาะ800 point เท่ากัน และการ์ดใบต่อมาเลยครับผม Nephil Asylum Head Knight ครับผม Nephil Asylum Head Knight เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุน้ำเผ่าน้ำ rank 5 พลังโจมตี 1,700 ป้องกัน 2,700 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 5 จำนวน 2 ตัว ในการที่จะอัญเชิญ Xyz มันลงมานะ โดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยก็คืออันที่1นะถ้าเกิดว่าบน field นั้นยังมีมอนสเตอร์ number อยู่การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับผมแน่มีการแวะไปยังมอนสเตอร์ number เล็กน้อยนะครับสำหรับเอฟเฟกมันเนาะตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 เลยนะครับผมสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเราหรือ main phase ของอีกฝ่าย ถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 2 ใบ เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ number 1 ตัว เป็นตัวที่เป็น number 101 ไปจนถึง 107 นะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญ Xyz ลงมาโดยซ้อนทับกับการ์ดใบนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกนี้แล้วนะ เลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field มา 1 ตัวยกเว้นการ์ดใบนี้นะครับผมเอาการ์ดใบนั้นมาเป็นวัตถุดิบร่วมด้วยอีกทีหนึ่งครับผมเรียกว่าปั๊มวัตถุดิบ Xyz กันเพลินนะแล้วก็บอกได้เลยนะว่านั่นยังไม่ใช่เวอร์ชันอัปเกรดซะด้วยครับเวอร์ชันอัปเกรดต้องเป็นในตัวนี้ Chaos Xyz Nephil Asylum Chaos Knight เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุน้ำเผ่าน้ำ rank 6 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 3,000 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 6 จำนวน 3 ตัว ในการที่จะอัญเชิญ Xyz มาลงมา โดยที่ถ้าเราไม่ใช้วิธีการนั้นนะครับผมเราก็ใช้วิธีการที่ว่าเอาตัว Nephil Asylum Head Knight ตัวเมื่อกี้นะครับผมทำการ Overlay เอาไว้นะครับแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จาก Extra Deck ลงไปซ้อนทับได้เลยครับผมซึ่งก็นับว่าเป็นการอัญเชิญ Xyz นะครับโดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะมี 2 อย่างเอฟเฟกที่ 1 เลยคือการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field จะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดนอกจากนั้นแล้วเอฟเฟกที่2นะครับถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ เสร็จแล้วเลือก Monster Xyz ติดชื่อ Number 1 ตัวเป็นตัว Number 101 ถึง 107 ตัวใดตัวหนึ่งเนาะซึ่ง Monster ตัวที่เราเลือกนั้นนะครับอัญเชิญจาก Extra Deck มาแล้วก็ทำการซ้อนทับวัตถุดิบ Xyz ลงไปกับการ์ดใบนี้เลยครับโดยที่ Monster ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกนี้นะครับผมเมื่อถึง End Phase ของอีกฝ่ายนะมันจะต้องถูกทำลายไปด้วยนะครับเรียกว่าสละชีพแล้วให้อัญเชิญ Xyz Monster ตัวนั้นมาก็ควรเหมาะที่จะเป็น monster ที่ใช้ปิดเกมได้นะครับไม่งั้น monster ที่เราอุตส่าห์อัญเชิญมานั้นก็จะถูกทำลายไปได้นั่นเองครับและการ์ดใบต่อมา Gimmick Puppet Fantasix Machina ครับผม Gimmick Puppet Fantasix Machina เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักร rank 8 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 3,100 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 8 2 ตัว ในการที่จะอัญเชิญ Xyz มันลงมา โดยที่ว่าเอฟเฟกของมันก็จะมี 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับก็คือถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ เลือกการ์ดเวทมนต์ติดชื่อ Rank Up Magic 1 ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ เสร็จแล้วนะครับผมในการอัญเชิญแบบปกติที่เราทำไปแล้ว 1 ครั้ง ใน turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรลงไปแบบปกติได้อีก 1 ตัวใน main phase ของเรานะครับผมและเอฟเฟกต่อมาของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ Xyz ติดชื่อ Gimmick Puppet เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงไปตั้งป้องกันบน field ของเราหรือบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับหลังจากที่เราอัญเชิญเสร็จแล้วก็เลือกการ์ดเวทมนต์ติดชื่อ Rank Up Magic 1 ใบจากสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือได้เช่นกันครับและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผม Chaos Xyz Gimmick Puppet Fanatics Machina เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุมืดเผ่าเครื่องจักร rank 9 พลังโจมตี 3,100 ป้องกัน 1,500 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 9 จำนวน 3 ตัว ในการที่จะอัญเชิญ Xyz มาลงมา โดยที่ว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะมี 3 อย่าง แต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้ว เอาการ์ดกับดักติดชื่อ Puppet 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ ตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 ถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์จากในสุสานของเราหรือจากสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับ อัญเชิญแบบพิเศษลงไปตั้งป้องกันบน field ของอีกฝ่ายครับ และตามด้วยเอฟเฟกต่อมาเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายมีการถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field เสร็จแล้ว ให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษนั้น 1 ตัวครับผมมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกทำลายไป แล้วก็เอาความเสียหายมอบให้กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยตัวเลขครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวนั้นครับและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือโนริโตะผู้นำแห่งศีลธรรมครับโนริโตะผู้นำแห่งศีลธรรมเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุแสงเผ่าจอมเวท rank 6 พลังโจมตี 2,700 ป้องกัน 2,000 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าจอมเวทเลเวล 6 2 ตัว ในการที่จะอัญเชิญ Xyz มันลงไป โดยที่ว่าเอฟเฟกของมันก็คือว่า turn ละครั้ง ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานการ์ดเวทมนต์หรือกับดักขึ้นมานะครับผมให้เราถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ เพื่อที่จะทำให้เอฟเฟกนั้นไร้ผลแล้วก็ถูกทำลายไปได้นะครับผมไม่น่าเชื่อว่าตัวที่ขึ้นชื่อว่าศีลธรรมแบบนี้นะครับมันมีเอฟเฟกในการที่จะเหมือนทำให้การ์ดอีกฝ่ายหนึ่งไร้ผลอย่างนี้เนาะและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผม Chaos Xyz Simon มหาผู้นำแห่งศีลธรรมครับ Chaos Xyz Simon มหาผู้นำแห่งศีลธรรมเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุแสงเผ่าจอมเวท rank 7 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,500 นะครับซึ่งตอนแรกเห็นชื่อการ์ดภาษาอังกฤษของมันก็นึกถึงคุณปู่ซุงโรคุในชาตินู้นนะครับที่พี่แกชื่อซิมอนใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วชื่อภาษาญี่ปุ่นในตัวนี้อ่านว่าไซมอนนะครับการ์ดใบนี้นะเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 7 จำนวน 3 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Xyz มันลงมา โดยที่ว่าการ์ดใบนี้มันจะไม่รับเอฟเฟกของมอนสเตอร์ตัวอื่นเลยนะครับผมและนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีไอตัวโนริโตะตัวเมื่อกี้เป็นวัตถุดิบ Xyz อยู่นะครับมันยังจะมีเอฟเฟกดังนี้ตามมาด้วย คือ turn ละครั้งถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ เลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวครับผมมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกเปลี่ยนสภาพรุกรับไป แล้วก็จนกว่าจะจบ turn นะครับเอฟเฟกของมันก็จะถูกทำให้ไร้ผลไปด้วย ซึ่งเอฟเฟกนี้ก็สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Chaos Xyz ทั้ง 9 ตัวนะครับผมก็อย่างที่บอกไม่นับไอตัวจักรพรรดิแห่งความหวัง Chaos Xyz นั้นไปนะครับผมใครที่อยากรู้ก็ไปดูในคลิปของโฮปได้ ในคลิปนั้นก็มีการพูดเจาะๆไว้แล้วนะครับว่าไอตัวนี้มีเอฟเฟกอะไรยังไงเนาะแต่ว่าในคลิปนี้ก็เล่าให้ฟังสำหรับตัวที่มีตัวตั้งต้นของมัน แล้วก็มีตัวที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดซึ่งก็คือตัว Chaos Xyz แต่ละตัวของมันนั้นนั่นเองครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเล่นวิธีการใช้งานเจ้าพวก Chaos Xyz เหล่านี้นะครับผมชอบอะไรยังไงการ์ดใบไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้หมูเก่งฟังด้วยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ